สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็กก็กลับมาพบกับทุกท่านทุกวันเช่นเคยนะครับสำหรับคู่เมื่อวานนี้นะครับก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โดนตีเสมอในช่วงท้ายเกมนะครับผลการแข่งขันของคู่นี้ก็ปรากฏว่าทีมเจ้าบ้านอย่างสตุตการ์ดนะครับเสมอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปด้วยสกอร์3-3นะครับก็เสียหูไปข้างนึงนะครับสำหรับคู่เมื่อวานนี้นะครับแต่สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ได้พ่วงสกอร์สูงเต็มเวลาไปด้วยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมคู่นี้สูงกินเต็มนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็กก็มีแนวทางและบทวิเคราะห์ฟุตบอลนำมาฝากเพื่อนๆอีกหนึ่งคู่เช่นเคยนะครับวันนี้เราจะไปดูที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผม คู่ระหว่างทีมเจ้าบ้านอย่างยูเนียนเบอร์ลินนะครับทีมอันดับที่ 4 ของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบคุมนะครับทีมอันดับที่ 15 ของตารางนะครับ คู่นี้นะครับจะเริ่มเตะกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งของบ้านเรากำแพงจากสื่อต่างประเทศก็เปิดมาให้เจ้าบ้านได้เปรียบ 0.75 นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับเคยเจอกันมาแล้ว 5 เกมหลังสุดของพวกเขานะครับเป็นทีมเจ้าบ้านชนะ 3 เสมอ 1 และเป็นทีมเยือนชนะ 1 นะครับเจ้าบ้านยูเนียนเบอร์ลินนะครับผลงานและฟอร์มในภาพรวมที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าผลงานของพวกเขาไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ จาก 7 เกมหลังสุดพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะมาได้แค่ 2 เกมเท่านั้นนะครับขณะที่ทีมเยือนอย่างโบคุมนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มของพวกเขาค่อนข้างเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ จาก 10 เกมหลังสุดของพวกเขานะครับชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ไปถึง 6 เกมด้วยกันนะครับถ้าเปรียบเทียบฟอร์มและผลงานที่ผ่านมาของพวกเขาผมมองว่าทีมเจ้าบ้านจะได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับเพราะผลงานที่ผ่านมาที่พวกเขาได้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับจากสถิติและผลงาน ที่ผ่านมาค่อนข้างดูดีเอามากเลยครับนัดล่าสุดนะครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะเหนือทีมแฮร์ธ่าเบอร์ลินไปด้วยสกอร์1-0นะครับก็ต้องบอกว่าผลงาน ของทีมเจ้าบ้านที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับ จากสถิติจาก 13 นัดนะครับพวกเขาชนะ 9 และเสมอ 4 นะครับและไม่แพ้ทีมใดมาเลยนะครับสำหรับฟอร์มและผลงานที่พวกเขาได้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆเรียกเชียร์ทีมเจ้าบ้านอย่างยูเนียนเบอร์ลินไปได้เลยนะครับวันนี้นะครับยูเนียนเบอร์ลินจะเปิดบ้านเก็บ 3 แต้มฝากแฟนๆของพวกเขาได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเราก็สามารถแอดไลน์มาที่ @rt55 นะครับผมสำหรับวันนี้ผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็กก็ขอลาไปก่อนและกลับมาพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ